ที่รัก ที่รักดูนี่สิ ผมอยากได้อ่ะ ที่รักซื้อผมนะ
อะไรกันเดียเมื่อเดือนที่แล้วพี่เพิ่งซื้อมินิคันสีเหลืองให้เองนะ ใช้ยังไม่ถึงปีเลยอ่ะจะซื้อใหม่แล้วเหรอ
ก็คันนั้นผมเบื่อแล้วอ่ะ ผมอยากได้คันนี้ มันดูเท่มากเลยนะที่รัก และอีกอย่าง ผมก็ไปอวดเพื่อนไว้แล้วด้วย ที่รักคงไม่อยากให้ผมอายเพื่อนใช่ไหม
อืม ก็ได้ เดี๋ยวพี่ซื้อให้ก็ได้เดี๋ยวอีรถคันเหลืองพี่เอาไปใช้เองแล้วกัน แล้วรถใหม่ก็ใช้นานๆนะเงินทุกบาทมันมีค่ารู้เปล่า
ครับ ผมรักที่รักที่สุดเลย ขอบคุณนะครับ
นี่มันของใครเนี่ย ต้องถามเดียให้รู้เรื่องแล้วเรื่องเนี้ย โอ้ยทำไมไม่รับสายเนี่ย
พี่ครับพี่ เดี๋ยวก่อนครับพอดีพี่ทำกระเป๋าเงินหล่นครับ
โอ้ยกระเป๋าตังค์พี่เองครับ ขอบคุณมากนะ โอ้โหโชคดีจังเลยอ่ะยังมีเงินอยู่ครบขอบคุณมากนะครับ
ครับ
เนี่ย โมโทษทีนะแกมาสายอ่ะพอดีว่าวันนี้รถติดมากเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่วันนี้หนูมีเวลาคุยงานทั้งวันเลย
อืมแล้วไหนล่ะนายแบบที่จะมาถ่ายแบบให้ฉันอ่ะเตี้ยเหมือนครั้งที่แล้วไม่เอาแล้วนะ
ไม่พี่คนเนี้ยงานดีดูดีมากรับรองว่าถูกใจพี่แน่นอนพอดีว่าน้องออกไปเข้าห้องน้ำมาเดี๋ยวก็คงกลับมาละ
อืมนั่นแหละ ก็เดี๋ยวรอดู นะ
น้องมาพอดีเลยอ่ะ
อ้าว นี่เธอเองเหรอเนี่ย
อย่าบอกนะว่ารู้จักกันด้วยอ่ะ
เปล่าเปล่าพอดีเมื่อกี้น้องเขาเก็บกระเป๋าตังค์พี่ได้ แล้วก็ขอบใจมากนะแก มาเดี๋ยวเราคุยรายละเอียดกันก่อนดีกว่า คือลูกค้าเนี่ยเขาต้องการ ก็รายละเอียดคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวไงนัดกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะถ่ายทำกันวันไหนเนาะ
ได้เลย
เดี๋ยวฉันต้องไปก่อนแล้วแกพอดีว่าแบบมีต่ออีกสองสามงานวันนี้เหนื่อยมากเลย
ได้พี่ไว้เจอกันนะ
จ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอออามวันนี้ก็ไม่มีอะไรละกลับได้เลยนะเดี๋ยวยังไงพี่ส่งรายละเอียดให้ทางเมลแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวก่อนพี่
ว่าไง
ผมขอเบอร์พี่ไว้หน่อยได้ไหมครับ
เอาเบอร์พี่ไปทำอะไรมีอะไรก็โทรหาพี่โมยเลย
คือผมอยากจะติดต่อกับพี่โดยตรงมากกว่า เพราะว่าถ้าผมสงสัยอะไรเกี่ยวกับงานอ่ะจะได้ถามพี่ไง แล้วก็จะได้ไม่มีอะไรผิดพลาดด้วย
นะ ไม่ใช่ว่าขอเบอร์พี่ไปแล้วจะโทรมาจีบพี่นะ เราเล่นเราเล่นเราเล่น รู้แหละ ว่าคนอย่างน้องก็คงชอบอะไรสวยๆงามๆอะเนาะอีกอย่างหนึ่งพี่ก็มีแฟนแล้วด้วยอ่ะ
พี่มีแฟนแล้วเหรอครับ
ใช่พี่มีแฟนแล้ว โอเคนะเดี๋ยวไงพี่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงโทรหากันนะ
ครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
โอเคครับ เบอร์ถูกต้องเลย
อ้าว อยู่ใกล้กันแค่นี้ทำไมไม่ทักล่ะ
ผมแค่อยากจะเช็คว่าเบอร์มันถูกต้องจริงๆไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมอยากจะบอกพี่ว่า ผู้ชายบางคนอ่ะ เขาไม่ได้ชอบคนที่หน้าตา แต่ถ้าเขารู้ว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ใช่จริงๆ ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงเขาก็ชอบครับ
อืม จ้า น้องคนนี้มันแปลกๆเลยเฮ้ย ทำไมไม่รับโทรศัพท์อ่ะ
พอดีผมแบตหมดนะที่รัก
แบตหมดเหรอ แล้วนี่อ่ะ ไหนทิชชู่ในรถที่เปื้อนลิปสติกอีกนะ นี่แกมันจะนอกใจพี่เหรอ
ที่รัก คุณเข้าใจผิดแล้ว นั่นน่ะเพื่อนที่ทำงานพอดีเขารถเสียผมเลยต้องไปส่งเขา
เพื่อนที่ทำงานแล้วทำไมต้องควงแขนกันด้วย
ที่รักคุณก็รู้ ผมมีคุณแค่คนเดียว ผมจะนอกใจคุณได้ไงล่ะ ที่รักเชื่อผมนะ
เดียเดีย เดี๋ยวพี่ไปต่างจังหวัด2 วันนะฝากดูแลบ้านด้วยล่ะ
ครับ เออพี่ผมขอสัก20,000นะอีก2 วันจะถึงวันเกิดเพื่อนละผมจะซื้อของขวัญให้เพื่อน
โห ซื้อของขวัญวันเกิดเพื่อน20,000เลยเหรอ
ก็ผมไม่อยากน้อยหน้าเพื่อนคนอื่นนี่แต่ละคนก็ซื้อหมื่นอัพทั้งนั้น
อืมแต่จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องตามเพื่อนก็ได้นะ
นะครับ ผมไม่อยากให้เพื่อนว่าผมซื้อของถูกให้เพื่อนอะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่โอนให้20,000แล้วกันนะ เดี๋ยวพี่ไปก่อนละ
ครับดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ครับผม
บ๊ายบาย ฮัลโหลพลอย ทางสะดวกแล้วนะ มาหาพี่ที่บ้านได้เลย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเองนะที่เจอกันวันนั้นอ่ะ
อ๋อว่าไงมีอะไรเหรอ
พอดีรถผมเสียครับ จะว่าอะไรไหม ผมจะขอรบกวนพี่มารับผมหน่อยได้ไหม
แล้วอยู่แถวไหนอะครับเดี๋ยวพี่ไปรับก็ได้
แถวโครงการหมู่บ้านในสารพีครับ
อืม โอเคงั้นอยู่แถวนั้นรอนะเดี๋ยวพี่ขับรถไปรับนะครับ
ครับขับรถดีๆนะพี่ ผมเป็นห่วง
จ้าจ้า ไอเด็กนี่แปลกๆเว้ยเฮ้ย ไปขึ้นมาก่อน
ครับ พี่ทานข้าวเช้ามาหรือยังครับ
ไม่อ่ะปกติพี่ไม่ทานข้าวเช้าอ่ะเพราะว่าพี่จะทบกลางวันไปเลยอ่ะ
ไม่ได้นะพี่ มื้อเช้าเนี่ยสำคัญนะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ
จ้า มาโอเคขอบใจจ้ะหมูปิ้งเท่าไหร่มาเดี๋ยวพี่จ่ายให้
ไม่เป็นไรหรอกพี่แค่ไม่กี่บาทเอง
อืมน่ารักจังเลยอ่ะ โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเอาสคริปต์วันนี้ไปอ่านก่อนเนาะว่างานมียังไงบ้างเดี๋ยวเอาสคริปต์ดูก่อนแล้วกันเนาะแป๊บหนึ่งนะ สคริปต์สคริปต์สคริปต์ อืม สคริปต์มีไหนเนี่ย พี่ว่าพี่ต้องลืมสคริปต์ไปที่บ้านแน่ๆเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวแวะไปเอาที่บ้านแป๊บนึงนะ
ครับ
นะโอเคจ้ะ เดี๋ยวอาร์มรอพี่นี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่มา
ครับ
เดี๋ยวค่ะใจเย็นๆสิคะ
อีนี่เป็นผู้หญิงในรูปนี่ มึงส่งเขาให้กูใช่ไหม มานี่เลย มานี่เลย มา มึงมาแย่งผัวกูทำไมมึงหาเองไม่ได้เหรอทำไมมึงมาหน้าแต่คนอย่างกูฮะ นี่เลย
หยุดอาละวาดสักทีกระเทย
พี่เดียหนูเจ็บไปหมดแล้วอะ
ไอ้สารเลวไอ้ชั่ว มึงก็รู้ดิว่ากูรักและไว้ใจมึงขนาดไหนอ่ะมึงทำอย่างนี้กูไงมึงสวมเขากูเหรอมึงมาดิ
กูเนี่ยนะรักมึงกูขยะแขยงมึงด้วยซ้ำ น้ำหน้าอย่างมึงนะใครเขาจะเอา ที่กูเอามึงทุกวันเนี่ยเพราะกูอยากได้เงินเว้ย
ไอ้ชั่วไอ้สารเลว
นี่ก็เข้าไปนานแล้วนะ ทำไมยังไม่มาสักทีเนี่ย
ใครใช้มึงโง่เองล่ะ ที่กูคบกับมึงทุกวันเนี่ยก็บุญหัวมึงเท่าไหร่ละ กระเทยมึงอะ ไม่มีใครเขาอยากเอาหรอกนอกจากเงินอะ
ขอให้มึงเจอแบบกูไม่มีใครรักมึงว่ามึงเป็น
นี่มึงแช่งกูเหรอ
พี่หลบ นี่สำหรับที่มึงกระชากหัวกูอีกเลย
นี่พวกคุณสองคนทำร้ายเขาทำไมอะ
แล้วมึงด้วยอ่ะ
พวกคุณทำกับเขาขนาดเนี้ย ขอแล้วกัน พวกคุณใส่หัวออกไปจากบ้านหลังนี้ซะก่อนที่ผมจะโทรเรียกตำรวจมาจับพวกคุณในข้อหาทำร้ายร่างกาย
พี่ ฉันว่าเรารีบไปเถอะก่อนที่เราจะซวยกัน
พี่ครับ ไปโรงพยาบาลกับผมนะ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ยังมีผมอยู่ตรงนี้ทั้งคน ฮัลโหลครับพี่โม พอดีว่าเกิดเรื่องนิดหน่อยครับพี่ อุบัติเหตุอะครับ ผมขอเลื่อนงานถ่ายไปก่อนได้ไหมครับ ครับพี่ พี่ครับ พี่ดื่มน้ำก่อนนะ นี่พี่ก็นั่งนิ่งมาหลายชั่วโมงแล้ว พี่ไม่ดื่มก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมไปเอายามาทาให้นะ พี่แม็ก พี่คายออกมาพี่แม็กพี่คายออกมา พี่ ทำไมพี่ทำอย่างนี้ พี่ไม่รักตัวเองบ้างเหรอ
ไอ้กูจะตายไปซะ ใครมันจะมารักคนอย่างกู ใช่สิกูไม่ขี้เหร่กูมันแค่ทอยควาย ใครมันจะมารักคนอย่างกู ไอ้กูจะตายไปซะ
พี่อย่าพูดแบบนี้สิ มันก็ยังมีคนที่รักพี่ ที่พี่เป็นพี่อยู่นะ
ใครมันจะมารักกูล่ะ กูแค่ต้องการอยากมีความรัก มันผิดด้วยเหรอ กูต้องการใครสักคนหนึ่งที่เขารักกูจริงๆอ่ะ มันจะมีใครล่ะ ที่มาสนใจคนอย่างกูอ่ะ
พี่ไม่ผิดหรอกนะ ที่พี่ต้องการความรักอ่ะ เราทุกคนอ่ะก็มีความรู้สึกกันทั้งนั้น พี่เชื่อผม มันก็ยังมีคนที่ชอบพี่ในตัวพี่อยู่นะ
ใครล่ะใครเป็นมาชอบคนอย่างกู
ก็ผมนี่ไงพี่
มึงเนี่ยนะจะมาชอบคนอย่างกูเราคุยกันได้ไม่เท่าไหร่เองนะ อ๋อใช่สิ ที่มึงอยากจะมาคบกับกูอ่ะก็เพราะว่ากูรวยใช่ไหมมึงจะมาเกาะกูกินใช่ไหมกูรู้นะ
พี่หยุดดูถูกมาได้ละ ถ้าผมชอบพี่เพราะเงินทองอ่ะ ผมคงไม่เอากลับเอาตังค์ไปคืนพี่หรอกนะ ผมคงไม่ต้องมาซื้อหมูปิ้งเพื่อเอาใจพี่ พี่ ผมชอบคนอ่ะไม่ใช่ชอบที่หน้าตาหรอกเพราะว่าตายไปก็เหมือนกันหมดอ่ะ ผมชอบพี่ ที่จิตใจ และความดีของพี่ไม่ใช่หน้าตาและเปลือกนอกหรอกนะ ที่ผมพูดไปอ่ะผมพูดจริงๆผมไม่ได้พูดเล่น พี่ลองเปิดใจให้คนคนนี้สักครั้งนะ ถึงแม้ว่าเราจะเจอกันได้ไม่นานอ่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะศึกษาดูใจกันไม่ได้นะพี่ พี่เชื่อผมนะ
ไม่เคยมีใครพูดกับกูแบบนี้เลยอ่ะ
พลอย นี่ทำกับพี่แบบนี้ได้ไง แล้วนี่มึงเป็นใครมึงออกมาเนี่ย
อย่ามายุ่งกับพี่ต่อของฉันนะ
พี่ต่อของฉันน่ะเหรอ แล้วกูเลยพลอย
มึงมันไม่ได้มีแล้วมึงไม่ต้องมาพูดเลยนะมึงออกมาจากบ้านกูเลยไปไป
พลอย
สดชื่นจังเลยช่วงนี้ ตั้งแต่ปวดหัวกับเรื่องความรักมาจริงๆแล้วอ่ะพี่ก็บอกว่า มันก็สวยดีอ่ะท้องฟ้าแต่ละวันมันก็ไม่เหมือนกันแต่วันนี้ดีจังเลยอ่ะท้องฟ้ามันสวยเพราะว่ามีเธออยู่ข้างๆ
พี่แม็ก ผมขอโทษ พี่ให้อภัยผมได้ไหม เรากลับมาดีกันนะ
คุณทำกับเขาขนาดนั้น คุณยังมีหน้ามาขอคนดีเหรอ
เดี๋ยวพี่คุยเองดีกว่า เดีย พี่อะยกโทษให้เดียนะ แต่ว่า เราคงกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วอะ แล้วพี่ก็เจอแล้ว คนที่รักพี่ที่เป็นพี่ ไม่ใช่หน้าตา หรือสิ่งของ เขาคนนี้ ทำให้พี่รู้ว่า จะมีคนที่รักพี่ ในแบบที่พี่เป็น ยังไงแล้ว พี่ขอให้เดียโชคดีนะ ขอให้เดียเจอรักที่ดีของเดียแล้วกัน พี่ไปกันละ ไปเถอะ